ค่ะก็ ขอสวัสดีเจ้าหน้าที่นะคะเมืองพระมหาชนกทุกท่านนะคะคุณครูผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนที่น่ารักของเราทุกคนนะคะในนามโรงเรียนบ้านห้วยปราบวันนี้นะคะก็เราได้จัดกิจกรรมให้กับน้องปฐมวัยในชื่อโครงการปฐมวัยเดินตามรอยพ่อใช้ชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะคะซึ่งได้รับงบประมาณของสนับสนุนจาก องค์การบริหารส่วนตำบลมาบยางพรของเรานะคะเพื่อให้เกิดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะคะซึ่งเป็น ที่ดีมากๆเลยนะคะเมื่อเช้าเราก็ได้พานักเรียนนะคะได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับวิชาการเกษตรนะคะ พืชสวนเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็ ประมงนะคะน้ำจืดนะคะแล้วก็มาเมือง พระมหาชนกนี้นะคะซึ่งนักเรียนเป็นไงคะวันนี้สนุกไหมคะ อยากมาอีกไหมคะ ค่ะ เราสังเกตว่านักเรียนมีความสนุกสนานมากเลยนะคะแล้วก็พื้นที่ก็ เป็นกันเองแล้วก็ ให้ความสนใจกับเด็กๆแล้วก็เด็กก็กล้าแสดงออกนะคะซึ่งเป็น โครงการที่ดีและเชื่อว่าเราจะ ทำอย่างต่อเนื่องในทุกๆปีนะคะในวันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณท่าน